คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณวุฒิเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องผ้าคลุมผืนนั้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณวุฒิเองตอนที่เรียนจบพยาบาลใหม่ๆ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่หอพักที่หนึ่งจนทำให้เจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว ทำบุญให้น้องด้วย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณวุฒิกันเลยครับ สวัสดีครับคุณวุฒิ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คุณวุฒิสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
ถามก่อนเลยว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำงานไหมเนี่ย
ทำงานครับส่งเด็กตั้งแต่เจ็ดโมงเลยครับ
เจ็ดโมงเช้าหนักกว่าเมื่อกี้ คุณนิบเก้าโมง
เออครับ
อ๋อส่งน้องไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับพี่แจ็ค
เราต้องออกจากบ้านประมาณกี่โมง
ก็ออกจากบ้านสักหกโมงครึ่งนะครับ
โรงเรียนอยู่กับบ้านอยู่ไกลไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่ไกลเท่าไหร่ครับแต่รถติดครับพี่แจ็ค
แล้วแล้วไม่แน่ใจว่าเช้านี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืมตกทั้งวันเลยครับวันนี้เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเลยครับพี่แจ็ค
โอ้โห ขนลุก เอาเอาเอา นะมาเล่ากันก่อนแล้วก็จะได้พักผ่อนต่อ
ได้ครับ ได้ครับพี่แจ็ค
เราคุยกันล่าสุดเมื่อเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเรื่องผ้าคลุมผ้าคลุมผืนนั้น
ใช่ครับ
ครั้งนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณวุฒิเองอะครับ
ใช่ครับ
ชื่อของหอพักอะไรพวกนี้สถานที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ได้ครับพี่
เป็นยังไงไปเจออะไรมาครับชื่อเรื่องน่าสนใจมากเลยทำบุญให้น้องด้วย
ก็เรื่องนี้นะครับพี่แจ็คเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเองตอนที่เรียนจบใหม่ๆก็ผมเป็นบุรุษพยาบาลครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็พอจบใหม่ๆตอนปีหกสี่เก้าเนี่ย ก็ได้ไปทำงานที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในภาคกลาง
อืม ครับ
ก็ไม่ไม่บอกว่าที่ไหนนะครับถ้าพูดไปนี่จะรู้เลย
ครับ
ครับเราเป็นพยาบาลใหม่ตอนนั้นไปด้วยกันประมาณยี่สิบคนครับพี่แจ็ค
อืม
ก็ได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนั้นตอนนั้นโรงพยาบาลไม่มีไม่มีหอพักพี่แจ็ค เขาก็มีตึกตึกหนึ่งที่เป็นตึก ตึกเก่าเป็นตึกว่างนะครับ
ครับ
เขาก็เอาที่นอนไปวางให้พยาบาลนอนอยู่ในห้องโถงห้องนั้นนะครับพี่แจ็ค
อืม
แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีผู้หญิงสิบแปดคนแล้วก็มีผู้ชายสองคนเพราะว่าบุตรพยาบาลเนี่ยจะน้อยมาก
ครับ
ครับผมก็ได้อยู่ห้องแยกครับพี่แจ็ค
อืม
แต่มันเป็นแบบ มีเคาน์เตอร์พยาบาลอยู่ตรงกลางแล้วก็ก็เอาเตียงไปวางรอบๆให้พี่น้องเพื่อนๆผู้หญิงนอน
อืม
แล้วก็มีม่านเป็นฉากเป็นฉากให้
มันก็ไม่สะดวกอ่ะ
ส่วนผู้ ก็มันจะเป็นต้องนอนครับเพราะว่าเราไปใหม่เราก็ไม่มีหอพักแล้วก็
อ๋อ อืม
ทุกคนต้องขึ้นเวรต้องเดินทาง
อืม
มันก็ลำบากครับทุกคนก็ต้องนอนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเป็นคนต่างจังหวัดกัน
อืม อืม ครับ
ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ อ่าประเด็นคือเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะมัน มันไม่เป็นสัดเป็นส่วนประเด็นแรกนะครับ
อืมใช่ใช่มันไม่สะดวกไม่อะไรเลยมันโหมัน
ครับ ใช่
มันต้องเป็นต้องอยู่อะเข้าใจแต่แบบโหมันนะอย่างว่านะ
แต่ แต่ว่าเราไปอยู่อะครับพี่แจ๊คพยาบาลใหม่ขึ้นไปก็อยาก
อืม
ทุกคนต่างอยาก make money ครับขึ้นทำงานกัน
ครับ
สิบหกชั่วโมงบ้างยี่สิบสี่ชั่วโมงบ้างประมาณนี้ครับก็ไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยได้เจอกันแม้กระทั่งเพื่อนยี่สิบคนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงาน
อืม ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่วันหนึ่งครับพี่แจ๊คผมขึ้นเวรเช้าครับลงมาก็ประมาณสิบหกนาฬิกา
อืม
กว่าจะกินข้าวอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับ
นะครับก็มานั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องคนเดียวตอนนั้นความรู้สึกแรกมันเหมือนในฝั่งผมเป็นห้องเป็นห้องแยกแล้วเพื่อนอยู่ห้องโถง
ครับ
ในฝั่งของห้องโถงครับพี่แจ็คมันเหมือนกับมีเสียงเด็กวิ่ง
อืม
เด็กวิ่งตึ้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 งเราก็นึกว่าเอ๊ะในเพื่อนเพื่อนมันเล่นกันหรือเปล่าเพื่อนมันหยอกกันหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้สนใจนะครับสักพักมันก็มีอีกพี่แจ็คตึ้ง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 เหมือนวิ่งหยอกกันวิ่งไปวิ่งมาเราก็เอ๊ะยังไงเราก็เปิดประตูไปดูครับพี่แจ็คครั้งแรกก็ไม่มีครั้งที่สองก็มีอีกนะครับเสียงมันก็ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีชนกระจกด้วยนะพี่ชนกระจกชนประตู
อืม ครับ
เราก็บอกอ้าวเราก็เปิดประตูขึ้นไปก็ไม่มีอะไรคราวนี้พอมันเริ่มดึกนะครับเริ่มดึกขึ้นเสียงมันก็ยังไม่หยุด
อืม
ยังมีเหมือนเด็กวิ่งเล่นกันอยู่พี่แจ๊คเคยเห็นหอผู้ป่วยมันจะเป็นกระจกใสๆแต่เขาจะติดฝ้าให้มันทึบใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนมีเงาคนแต่มันก็จะมีเส้นเล็กๆที่เป็นลายกระจกอะครับให้เราสามารถลอดไปได้
ครับ อืม
มองมองลอดไปได้ด้วยความที่เราเริ่มหงุดหงิดแล้วครับว่าเอ๊ะใครมาแกล้งเราไหม
อืม
เราก็เลยมองลอดกระจกไปครับพอมองลอดกระจกไปครับพี่กำลังเล็งอยู่มันเหมือนมีหน้าคนนะครับโผล่มาตรงหน้าเราเนี่ย
เออ
ตรงที่เรากำลังมองอยู่
เออ
แล้วเราก็สะดุ้งนะพี่แจ๊คผมก็ตกใจผมก็ถอย
ครับ
แล้วเราก็แบบตอนนั้นไม่รู้ไม่ได้รู้สึกกลัวนะครับแต่ว่ารู้สึกใครแกล้งกูวะอะไรประมาณ
อืม
ครับก็วิ่งอ้อมไปสุดท้ายห้องเงียบสนิทครับ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีใครอยู่สักคนเลย
เออ
นะครับก็หลังจากนั้นก็ตัดสินใจนอนพี่แจ๊คพยายามนอนให้หลับเพราะว่าต้องขึ้นเวรดึกคืนนั้นเที่ยงคืน
ครับ
นะครับแล้วก็วันนั้นเราก็ปั๊มหัวใจคนไข้มาเหนื่อยๆด้วยมันก็ล้านะครับเพราะว่า ไอ ซี ยู เนี่ยผมอยู่ ไอ ซี ยู ศัลยกรรมเนี่ยมันจะมีคนไข้ที่ต้องปั๊มหัวใจแทบทุกวัน
อืม
ครับเราก็จะเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลับไป
อืม
อพอหลับไปพี่แจ๊คสิ่งที่ฝัน วันนั้นก็คือเราฝันว่าเราอยู่ๆเราเปิดประตูเดินไปฝั่งที่เพื่อนนอนเพื่อนผู้หญิงนอนนะครับ
ครับ
ซึ่งปกติผมจะไม่ค่อยเข้าไปพอเปิดประตูเดินเข้าไปครับเจอเด็กเด็กวิ่งเล่นกันในห้องนั้นประมาณห้าหกคนนะครับวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีใครสนใจนะครับแต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัวผอมๆใส่ชุดโรงพยาบาลครับยืนมองผมแล้วก็เดินเข้ามา
อืม อืม ครับ
มายืนต่อหน้าครับพี่แจ็ค
อืม
บอกว่าพาไปข้างนอกหน่อยพาไปข้างนอกหน่อย
อืม
พูดแบบนี้ครับซ้ำๆผมก็เลยถามว่าหนูจะไปไหนลูกเด็กก็ยังบอกว่าพาไปข้างนอกหน่อยไปไหนก็ได้เราก็ถามว่าเด็กมากับใครลูก
อืม
หนูอยู่ที่นี่หนูไม่ได้มากับใครเด็กก็พูดประมาณนี้ครับจากนั้นจากเด็กที่วิ่งอยู่หลายๆคนพี่แจ็คเด็กเริ่มหยุดทีละคนทีละคน
ครับ ครับ
ทุกคนก็เดินมาจับที่แขนจับที่ขาจับที่เสื้อพาไปข้างนอกหน่อย
อืม
พาไปข้างนอกหน่อย
อืม
ทุกคนก็พูดอย่างเงี้ยครับโอ้ตอนนั้นพอเด็กเริ่มมารุมหลายคนเข้าหลายคนเข้ามันเหมือนหายใจไม่ออกแน่นไปหมดเลยครับพี่แจ็ค
อืม
ก็เลยสะดุ้งตื่นบอกพอลืมตาขึ้นมาครับไม่รู้ว่าเราตาฝาดหรือว่าอะไรไม่ไม่มั่นใจพี่แจ็คพอลืมตาขึ้นมาเด็กยืนรอบเตียงเลยพี่
อืม
ตรงนั้นก็เลยสักน่าสักประมาณห้าทุ่มกว่านะครับพอตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำอาบท่าไปขึ้นเวรดึก
ครับ หมายถึงว่าตื่นขึ้นมาเด็กยืนรอบเตียง คือมันแวบเดียว
ใช่ครับพี่
อาๆ ๆ ๆ
สลึมสลือตื่นขึ้นมาเห็นเด็กยืนรอบเตียงแล้วก็เราก็ตื่นขึ้นมาเอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อา อา ครับ
นะครับก็มองนาฬิกาอาบน้ำอาบท่าก็ไปขึ้นเวรนะครับจากนั้นก็ไปถึงก็รับเวรปกติครับทำงานดูแลคนไข้ให้ยาให้วัดสัญญาณชีพเสร็จก็มานั่งคุยกันก็จะมีเวลาพักของเจ้าหน้าที่บ้างนะครับก็นั่งคุยกันก็เล่าให้พี่พี่พยาบาลที่แกอยู่มาก่อนคนหนึ่งครับสมมติแกชื่อว่าพี่น้อยหนาแล้วกันนะครับ
ครับ อืม
บอกพี่หนาเมื่อคืนก่อนมาขึ้นเวรผมฝันนะพี่บอกฝันว่าอะไรวะบอกผมฝันว่าผมเดินมาในห้องโถงที่ผู้หญิงนอนอยู่แล้วมีเด็กวิ่งเต็มเลยอ่ะพี่
อืม
แกก็ไม่พูดอะไรนะพี่แจ็คแกก็หัวเราะแล้วแกก็บอกเอ้ยไม่มีอะไรหรอกนอนเลยไปก็ทำบุญสวดมนต์ไม่มีอะไรหรอกครับแล้วก็วันนั้นก็ทำงานทำของโรงพยาบาลเสร็จเช้ามาผมก็ต้องต้องไปต่อโรงงาน
อืม
ก็กลับมาเป็นสิบหกชั่วโมงนะครับทำงานกลับมาประมาณทุ่มทุ่มกว่าๆก็กลับมานอนอาบน้ำอาบท่านอนเพราะว่าวันวันถัดไปเนี่ยผมต้องขึ้นเวรเช้าบ่ายก็จะมีเวลานอนเยอะหน่อยนะครับคืนที่สองฝันอีกครับพี่แจ็ค
อืม ครับ
แต่คืนนี้ฝันแปลกกว่าเดิม คืนนี้ฝันว่ามีพี่พยาบาลคนหนึ่งใส่ชุดขาวแขนยาว
อืม
แต่งตัวเหมือนชุดพิธีการของพยาบาลนะครับ
ครับ
เดินจูงเด็ก มาหกเจ็ดคน มายืนยิ้มที่ปลายเตียง
อืม
ครับ แล้วก็บอกว่า เราก็ในฝันเราก็ถามพี่ไปไหนครับพี่ไปไหนกัน
ครับ
ก็เธอจะพาเด็กไปเที่ยวข้างนอกไม่ใช่เหรอ
อืม
พาเด็กๆไปหน่อยนะ คืนนั้นฝนวฝันวนอยู่อย่างนั้นนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
ฝันว่าเธอจะพาเด็กไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ พาเด็กไปหน่อยนะ
อืม
พาเด็กไปหน่อยนะ ฝันจนเช้าครับพี่ทุกในหัววันนั้นคือว่า เห็นแต่หน้าพี่คนนี้เห็นหน้าเด็ก แล้วก็บอกว่าพาเด็กไปข้างนอกหน่อย
อืม
พาเด็กไปข้างนอกหน่อย ประมาณนี้ครับ เช้าก็ตื่นมาอาบน้ำอาบท่าเหมือนเดิมครับทำการพยาบาลเสร็จ ดูแลคนไข้เสร็จ ก็เล่าให้พี่น้อยหน่าฟัง
อืม
พี่ผมฝันอีกแล้วอะ แต่วันนี้ผมฝันแปลกกว่าเดิมนะพี่
ครับ
ผมฝันว่า เห็นพี่พยาบาล พาเด็กเดินมาหาผมด้วย
อืม
เออ พี่น้อยหน่าแกบอกว่า พี่พยาบาลตัวผอมๆใส่เสื้อแขนยาว
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับพี่รู้ได้ไง
อืม
ทุกคนนิ่งหมดเลยพี่แจ๊ควันนั้นพยาบาลสี่คน
ครับ
แล้วก็น้องผู้ช่วยพยาบาลอีกสองคน นั่งนิ่งแล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พี่น้อยหน่าแกก็บอกว่า พี่เล่าให้ฟังคนเดียวแล้วก็อย่าไปพูดอะไรนะเดี๋ยวคนอื่นจะกลัว
อืม
คนอื่นก็ไม่เห็นเจออะไรนะพี่มีผมเจออยู่คนเดียว ครับแกก็บอกว่า ชั้นที่นอนกันน่ะ แต่ก่อนเป็นหอผู้ป่วยเด็ก ซึ่ง แล้วพี่พยาบาลที่เห็นเนี่ย พี่คิดว่าน่าจะเป็น
ครับ
พี่เอสมมติเป็นพี่เอนะกันนะพี่แก
อา อา ครับ
พี่เอเนี่ย แกเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยเด็ก แล้วแกก็เสียชีวิตในห้องที่วุฒิดูแลนั่นแหละ
อืม อืม
วันที่แกเสียพี่เป็นคนใส่ชุดพยาบาลให้แกเอง
ครับ
อยู่ในห้องนั้นเลย
อืม
พี่บอกโอ้ตอนนั้นขนลุกซู่เลยพี่ แล้วก็ น้องๆทุกคนก็แบบ แทบจะไม่กล้าเดินไปไหนเพราะว่าห้องนั้นคือห้องที่ผมดูแล
ครับ
คนไข้อยู่ นะครับ ก็แต่ว่าตามตามสไตล์ ไอ ซี ยู อะครับมันยุ่งจนเราไม่มีเวลาจะมาคิดอะไร
ครับ
ครับพอช่วง พอช่วงบ่ายๆประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับคนญาติกลับญาติกลับหมดคนไข้เริ่มอาการคงที่คงตัว
อืม
ผมก็โชคดีมีเตียงว่างอยู่เตียงหนึ่งผมก็ได้เวลารีแลกซ์
อืม
วันนั้นช่วงบ่ายพี่น้อยหนาก็บอกว่า อ่า เด็กๆว่างแล้วใครจะไปหาอะไรกินพักสลับกันเลยนะลูก น้องๆผู้หญิงก็ไปด้วยกันคู่กันก็จะเหลือผมกับพี่น้อยหนา
ครับ
อยู่ที่ตึกครับ พอน้องๆกลับขึ้นมา ผมก็ลงไปบ้างครับ ไปร้านสะดวกซื้อเพื่อที่จะไปหาขนมกินไปหาของหวานกินหรือไปซื้อน้ำกินครับพี่แจ็ค
อืม
ประมาณสี่ทุ่มเกือบเกือบสี่ทุ่มได้ครับ น้องๆขึ้นมาผมก็ลงไป ผมกดลิฟต์จากชั้นแปดครับ เข้าไปคนเดียวเพราะว่า
อืม
พี่น้อยหนาแกไม่ไปอยู่แล้วแกเป็นหัวหน้าเวรแกไปไหนไม่ได้
ครับ
ผมกดลิฟต์จากชั้นแปดลิฟต์ไล่ลงมาครับ ชั้นเจ็ด
อืม
ชั้นหกชั้นหกเป็นชั้นที่เรานอนครับพี่แจ็ค
ครับ
ประตูลิฟต์เปิดตึ้งแล้วประตูลิฟต์เปิด
อืม
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทีแรกอะเราคิดว่าเฮ้ยเพื่อนเราลงไปกินข้าวหรือเปล่าจะได้จะได้ฝากซื้ออะไรประมาณนั้นหรือว่าใครออกไปข้างนอกไหมจะได้ฝากซื้อของ
อืม
แต่พอประตูลิฟต์เปิดมาไม่มีคนไม่มีคนเราก็ปิดครับปิดประตูลิฟต์เสร็จ
ครับ
ลิฟต์ก็ไล่ลงมาชั้นห้าชั้นห้านี่เป็นหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู เด็ก
อืม
ครับแล้วก็ลิฟต์มาเปิดประตูที่ชั้นสี่
ครับ
ชั้นสี่เป็นห้องผ่าตัดครับเปิดประตูมาเจอพี่เวรเปรคนหนึ่งครับเข็นเปเป็นเปเปล่าที่จะเอาไปเก็บที่ชั้นล่าง
อืม
พอประตูลิฟต์เปิดเราก็แอบใช่ไหมครับเวลาเปจะเข้าเราก็แอบ
ครับ
แต่พี่เวรเปบอกว่าหมอไปก่อนเลยเราก็แอบเสร็จเอาพี่ไม่เข้ามาหรอหมอไปเถอะเด็กๆเต็มห้อง
อืม
พี่ไม่เข้าหรอกเดี๋ยวพี่ค่อยไปตอนนั้นมันพยายามจับใจความว่าแกพูดว่าอะไรครับพี่
ครับ
แต่พอลิฟต์ปิดเสร็จปุ๊บเด็กมาจากไหนวะ
อืม
เด็กๆเต็มห้องเลยเต็มลิฟต์เลยเหรอเราก็แต่ตอนนั้นยังยังข่มใจอยู่พี่
ครับ
พอเปิดเปิดไปชั้นหนึ่งปุ๊บผมก็รีบไปร้านสะดวกซื้อซื้อข้าวซื้อของเสร็จผมก็รีบกลับขึ้นไปขึ้นไปเจอพี่น้อยหน่าเจอเด็กๆนั่งกินขนมกันอยู่ก็ทีแรกผมก็สตันอยู่ยังไม่กล้าเล่าอะไรให้ฟัง
อืม
ครับพอนั่งคุยกันสักพักหนึ่งสักพักมีคนไข้ผ่าตัดเสร็จครับต้องเข้า ไอ ซี ยู พี่เวรเปรคนนั้นก็เข็นคนไข้ขึ้นมาเอาคนไข้ลงเตียงเสร็จวัดความดันเสร็จดูอาการคงที่แล้วก็ถามพี่เวรเปรคนที่ทักอะครับว่าพี่ตอนที่ผมลงไปเมื่อกี้พี่ทักว่าอะไร
อืม
ผมได้ยินไม่ชัดพี่เวรเปรบอกว่าอ้าวแล้วหมอ
อืม
พาใครไปเมื่อกี้ญาติมาเยี่ยมเหรอ
ครับ
ตอนนั้นเสียงสั่นครับ
อืม
พี่ผมไปคนเดียว เวรเปรแกก็สตันครับเฮ้ยผมเห็นจริง บอกไม่ผมไปคนเดียวจริง ไม่มีใครไปกับผม
ครับ
นะก็ต่างคนต่างนิ่งอยู่พักหนึ่งพี่นนาแกก็เดินมาครับ วุฒ พี่ว่า วุฒไปทำบุญหน่อยไหม
อืม
วุฒน่าจะ ให้พี่เอเห็นพี่เอน่าจะฝากเด็กๆให้วุฒทำบุญให้แหละ
อืม ครับ
ครับก็พอวันนั้นลงเวรวันนั้นยุ่งมากครับลงเวรเสร็จก็น่าจะนอนเกือบตีหนึ่ง
อา
อาบน้ำอาบท่านอนได้
อา
แล้วก็เช้าขึ้นมา รีบไปทำบุญเลยครับ ทำบุญโอสังฆทานชุดใหญ่เลยพี่แจ๊ค
ครับ
ข้าวปลาอาหารแห้งใส่เต็มแม็กนมขนมนมเนยผมอัดเต็มเลยวันนั้นเฉพาะค่าทำบุญน่าจะเกือบสี่พันได้
อืม ครับ
เต็มแม็กเสร็จแล้วก็ทำบุญเสร็จกลับมา มันมันเห็นผลที่คืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายที่ ผมฝันเห็นพี่เอกับฝันเห็นเด็กๆที่โรงพยาบาลนั้น
อืม
ก็ ลงลงเวร เช้าบ่ายมานะครับอีกวันหนึ่งก็หยุดไปทำบุญกลับมาก็วันรุ่งขึ้นก็ต้องเช้า
อืม ครับ
คืนนั้นก็นอนได้เต็มที่ครับพี่แจ๊ค คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่ฝันเห็นก็คือ เห็นพี่เอครับ
อืม
พาเด็กๆเดินไปข้างนอก
ครับ
แล้วเด็กๆเกาะท้ายเหมือนแบบเด็กเล่นรถไฟอ่ะพี่แจ๊ค
อืม
เกาะท้ายกันเดินลงไปสระน้ำหลังโรงพยาบาล แล้วสระน้ำมันมันสวยมากเลยพี่มีดอกไม้มันมีต้นไม้ร่มรื่นแล้วเด็กก็วิ่งเล่นกัน
ครับ
แล้วเราก็ได้เห็นได้ยืนดู ครับก็วันนั้นก็เป็นวันสุดท้ายที่ฝันเห็นพี่เอแล้วก็เด็กๆครับพี่แจ็ค
อืม
เรื่องนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่
ครับ เอ่อในโรงพยาบาลหรือว่าในหอพักอะไรพวกเนี้ยคือโรงพยาบาลนั้นแน่เข้าใจแหละว่ามันมันมีอะไรพวกเนี้ย มีอยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วมันเป็นโรงพยาบาลเก่าปะ
เป็นตึกเก่าครับพี่แจ็คเป็นตึกเก่าแล้วก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่คนไข้เยอะมาก
อืม ครับ อืม อืม
ผมอยู่ตรงนั้นสิบเอ็ดปีครับพี่
อือหือ
<laughs> ตั้งแต่ปีสี่เก้าจนถึงปีหกศูนย์เนี่ย
เออ แล้วส่วนหอพงหอพักแถวนั้นมันก็ ก็ตามตามสภาพ
เราอยู่ตรงนั้นมาหนึ่งปีเต็มๆพี่แจ๊คกว่าจะมีหอใหม่
อืม อืม
เราอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเพื่อนๆเขาไม่เห็นอะไรนะครับแต่จะมีวับๆแวมๆบ้าง
ครับ อืม
หลังๆหลังๆมาบางทีมีบางคนเปิดลิฟต์มาเจอคนวิ่งชนอะไรประมาณนี้ครับ
วิ่งวิ่งสวนออกมาจากลิฟต์เลยเหรอ
ใช่ครับวิ่งเข้าลิฟต์
อุ้ยตาย เหรอ
ครับเจอแบบเปิดลิฟต์มามีคนวิ่งสวนเข้า
โอ้
ประมาณนี้ครับแต่ทุกคนก็คือคือเราอยู่กับตรงนั้นครับพี่แจ็คเราทุกคนเป็นพยาบาลอะมันจะชินกับ
โอ้ อ่า อืม
ไอ้เรื่องพวกเนี้ย
อืมทุกวันนี้ยังทำเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนี้อยู่ป่ะ
อ่าผมไม่ได้อยู่โรงพยาบาลแล้วครับพี่แจ็ค
อ๋อไม่อยู่แล้วอืม
ตอนนี้มา เป็นอยู่ในส่วนของอำนวยการแล้ว
อ่าก็คือระดับสั่งการแล้ว
ครับ <laughs> ยังไม่ขนาดนั้นครับพี่แจ็ค
<laughs> คือไม่ต้องไปบู๊แล้วไงไม่ต้องไปอยู่หน้างานแล้ว
เอ่อ ยังเอ่อไม่ได้อยู่หน้างานแล้วแต่คอยดูแลน้องๆในส่วนของรพสตครับ
เออ อืมคือถ้าอยู่หน้างานมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเวลาเข้าเวรกะดึกอะไรพวกเนี้ยถูกไหมครับ
ครับ อ๋อพอตอนอยู่ ไอ ซี ยูครับอยู่
อ่าอืมอืม
ไอ ซียู อยู่ห้าปีก็เลย
อืม
เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราจะทำยังไงให้คนไข้เสียชีวิตน้อยลง
อืมอืม
คืออาการสาหัสมาจากข้างนอกครับพี่แจ็คมันดูลำบากก็เลย
อืม ครับ
ผันตัวออกมาเป็นกู้ชีพครับมาเป็นอาจารย์สอนกู้ชีพกู้ภัย
อืม อื
อยู่
ม
อยู่ห้าหกปีเหมือนกันครับพี่แจ็คจนกว่าจะขึ้นมาอยู่ตำแหน่งใหม่
ครับ โอ้โห อ้าวอย่างน้อยก็ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เพราะว่าสายงานของคุณวุฒิอะก็คือสายงานช่วยคน
ครับ
ให้ความรู้ ถ่ายทอด
ตอนนี้
เรื่องของการช่วยคนอะไรพวกเนี้ย
ตอนนี้ก็สอน ใช่ครับตอนนี้ก็สอนงานงานอดิเรกหลักๆคือสอนปั๊มหัวใจพี่แจ็ค
อืมอืม อืม
สอนตามสนามกีฬาบ้างสอนโรงเรียนสอนตามหมู่บ้านชุมชนประมาณนี้ครับ
เฮ้ยผมว่าสำคัญนะเรื่องของการปั๊มหัวใจอ่ะ
สำคัญมากครับพี่แจ็คเพราะว่าเรามีเวลา
สำคัญคือทุกคนต้องมีความรู้ติดตัวสักนิดนึง
ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
เรามีเวลาแค่สี่นาทีพี่ถ้าเราไม่ช่วยเนี่ยโอกาสรอดชีวิตเขาน้อยลงเรื่อยๆหนึ่งนาทีเนี่ยเท่ากับสิบเปอร์เซ็นต์ที่หายไปครับพี่แจ็ค
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยถ้าปั๊มหัวใจเป็นอ่ะถ้าเราสมมติเราหมดสติไปเนี่ย
อืม อืม
นะครับเราก็จะเขาก็จะช่วยชีวิตเราได้เพราะฉะนั้น ผมก็ตั้งใจจะสอนให้
อืม
คนปั๊มหัวใจให้เยอะที่สุดครับพี่แจ็ค
อืมเนาะอย่างน้อยคือมี อยู่ในหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของการปั๊มหัวใจอะไรพวกนี้นะเจ้าหน้าทุ่งเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่หรือคนทั่วไปสักหน่อยหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมันช่วยเหลือคนได้
ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
อืม
ก็ลูกศิษย์เราหลายคนครับแล้วก็ได้มาช่วยคนจริงๆแล้วก็ทำให้คนมีชีวิตรอดด้วยพี่แจ็ค
อืม อืมโอ้ดีดีอนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่ทำด้วย ถ่ายทอดกันไปส่งต่อกันไป
นี่ยัง ครับยังมีเรื่อง
ครับ อืม
ตอนที่ไปเป็นพยาบาลเก็บดวงตาด้วยพี่แจ็คเดี๋ยวจะไปเรียบเรียง
อืม ได้
ก่อนแล้วก็มาเล่าให้ฟังเพราะว่า
ได้
เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันทั้งขำทั้งสนุกทั้งกลัวเหมือนกัน
ได้ สะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาคุณวุฒิ
ได้ครับพี่แจ็ค
โอเคเดี๋ยวนอนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเช้าต้องไปส่งตัวเล็กไปโรงเรียนโอ้โห
ก็ มมสามแล้วครับไม่เล็กเท่าไหร่แล้ว
ก็ยังก็ยังก็ตัวเล็กสำหรับเราอะ
โอเคครับพี่
เออลูกยังเด็กสำหรับเราเสมอ
จะตัวแค่ไหนก็เด็กสำหรับเราเสมอ
ใช่ใช่ใช่นะฮะโอเคได้คุณวุฒิยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคุณวุฒินะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
รอฟังเรื่องต่อไปสวัสดีครับ
ครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus